60,000 นาทีอีกแล้ว นะครับ เวลามันลดเป็นเรื่องปกตินะครับ จงท่องจำไว้ว่า 60 วันล่าสุด เขานับ 60 วันล่าสุด นะครับ พอครบ 60 วันไม่ได้แปลว่าเรา ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเขากำหนดมาให้เราเฉยๆว่า 60,000 นาทีนะครับ 5,000 ผู้ติดตาม นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ ต้องเข้าใจด้วยว่านะครับ ฉันไม่มีเวลาลงนะคลิปนะ ฉันนี่อีกยาวไกลกว่าจะได้ 60,000 นาที นะครับ ผมอยากแนะนำคือว่า เราอย่าไปวัดเกณฑ์ตัว 60,000 ถ้าเราแบบว่าถ้าเรา มุ่งมั่นที่ว่า ตอนไหนจะได้ 60,000 นาทีเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเรากดดันมากจริงๆนะเพื่อนๆ คือผมอยากบอกเพื่อนๆว่าเวลาทำคลิปเนี่ยทำให้มีความสุข นะครับ อย่างเช่นคือในกรณีที่แบบว่าเราทำงานประจำอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาลงคลิป แต่เราอยากได้ 60,000 นาทีเร็วๆ จะได้ตั้งค่าเร็วๆ ใช่ พอเราได้ตั้งค่าเร็วๆเนี่ย ผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆ คือเราต้องมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ในที่นี้หมายถึงว่า มันไม่มีคลิปที่คุณภาพเลย และก็คนดูเนี่ยปุ๊บ มันก็ได้จาก เธอทำอะไรไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นจังหวะ นะ จริงๆนะ คือคนที่สมมุติคนที่แบบคลิปล้านแตก นะครับ คลิป 100,000 อย่างเงี้ย มันไม่มีคลิปไหนที่แบบว่ายืนยันได้ว่าฉันลงทุกคลิปเนี่ย ต้องเป็น1 ล้านวิว ถูกต้องไหม จริงๆนะ มันต้องมีจะเป็นช่วงจังหวะเวลาและโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมาไม่พร้อมกัน บางคนนะ ทำไปทำไปทุกวันทุกวันอยู่ดีๆไปเผลอถ่ายรูปกบรูปเขียดรูป ปูนาอย่างเงี้ยเดิน สุดท้าย ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านผู้ติดตามพุ่งในวันเดียว ถูกต้องไหม พอพุ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราลงคลิปโอ้ พอลงคลิปซ้ำๆซ้ำๆคลิปต่อไป ไม่ได้แปลว่าไม่มียอดวิวนะ มี แต่มันน้อย นะคลิปนั้นที่มันปังอ่ะอาจจะได้คือจังหวะช่วงเวลาและโอกาส จริงๆ และคนดูและจังหวะที่คนดูต่อเนื่อง แต่ถ้าคนดูต่อเนื่องเนี่ยที่เขาไม่ปัดทิ้งยังไงเขา AI ก็โดนส่ง ถูกต้องนั่นแหละครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้และทีนี้ในกรณีที่2อย่างคือผมเนี่ย60,000 นาทีเนี่ยอันนี้นี่คือเรื่องจริงคือทักมาหาผมบอกว่า อาจารย์ครับหนูขอปรึกษาหน่อยได้ไหม คือหนูไม่มีเวลาทำคลิป นะครับ เวลา เขาทำงานประจำมีงานประจำเขาจะว่างคือตอนเย็น กับเสาร์อาทิตย์ ผมก็เลยแนะนำไปว่างั้นคุณไปทำคลิปเรียวนะ จะดีกว่า นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำเป็นจริงเป็นจังลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเราส่วนมากก็คือ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นก็คือเวลาทำงานถูกต้องไหม นะครับ ถ้าเป็นเวลาเย็นคุณก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ คุณอาจจะได้ลงแค่1คลิป ต่อวัน นะครับใช่ไหมฮะจันทร์ถึงศุกร์5วันอย่างเงี้ยและเสาร์อาทิตย์คุณก็จะมีเวลาที่เต็มตัวหรือคุณอาจจะไม่ว่างก็ได้นะครับคุณจะติดธุระนู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณลงทุกวันทุกวัน คลิปละ1วันก็ได้หรือคุณถ่ายอัดไว้ก่อนคุณมาลงก็ได้ นั่นแหละครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยากนะ ไม่ใช่ว่า พรุ่งนี้ค่อยถ่ายพรุ่งนี้ค่อยถ่ายมือลืนนับไปเป็นวัน นะครับคลิปเรียวมันถ่ายได้มันถ่ายง่าย นะครับถ่ายอัดไว้เลยก็ได้ นะครับหรือว่าโพสต์แล้วก็ กำหนดเวลากำหนดโพสต์ก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆนะแล้วผมก็บอกเขาไปว่า บางสิ่งบางอย่างในโพสต์หนึ่งเนี่ย นะครับมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราคลิปเราอาจจะโตก็ได้ มันเป็นช่วงนะครับอย่าไปใจร้อน นะครับอย่าไปเร่ง ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามามันอีกยาวไกล60,000 นาทีสุดท้ายเราก็ต้องมาท้อ พอท้อเสร็จปุ๊บมันไม่อยากทำอะไรทั้งๆที่คุณตื่นขึ้นมาคุณต้องเร่ง Facebook อยู่แล้ว ใช่ไหมใช่ถ้าเราไปนับโอ้ 60,000 60,000 60,000 มันไม่ได้หรอก นะครับคนอื่นที่เขาทำเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าไปตั้งเป้าเลย 60,000 นะครับทำยังไงให้มันได้เครื่องมือก่อนเอาง่ายๆนะถ้าคุณยังไม่ทำเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยผมเรียกว่าอย่างนี้ นะครับงั้นไปทำคลิปเรียวก่อน นะครับแต่คลิปสั้นคลิปยาวคุณก็ลงอยู่นะเรียกว่าอย่างนี้แหละ เขาก็ไปลงเขาก็ลงอยู่นะครับเขาก็ลงถ้าเราไม่มีเวลาจริงเราก็ถ่ายไว้นะครับ เราทำกิจกรรมอะไรเราเลือกคอนเทนต์อะไร ตามกระแสเขาเข้าไปก็ได้ถ้าคุณยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะคุณอย่าเพิ่งใส่เพลง นะครับให้เราเปิดสร้างรายได้ก่อนให้เราลงต้นฉบับเราให้ดีที่สุด นะครับเห็นปูนาเห็นกบเห็นเขียดคุณก็ถ่ายไปคือสร้างสีสันให้เราแบบ ทำคลิปที่ติดกระแสคนอื่นเราก็มาปรับเปลี่ยนเราก็มาแหวกแนวเอาว่า คุณทำอะไรแล้วก็ใส่แฮชแท็กที่มันติดกระแส ใช่ไหมครับคือกบคือเขียดคือส้มตำอะไรประมาณนี้เราก็ใส่แฮชแท็กที่ติดกระแส นะครับเราก็ไปดูคลิปที่เขามียอดวิวเยอะๆแล้วก็ไปคอมเมนต์แล้วก็ไปทักทายเผื่อคลิปเราจะได้ เกาะเขาไปด้วยประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราลงแล้วเราจะไม่ดูเขาเราก็ดูบ้างอันนี้เป็นหัวใจหลักเหมือนกันในของ Facebook บางคนก็แนะนำบอกว่า มันไม่เกี่ยวกันหรอกที่ว่าจะไปแนะนำมันเกี่ยวเพื่อนๆแต่มันไม่ได้แปลว่ามันไม่สำเร็จหรือมันไม่ได้นะครับแต่มันเป็นแบบว่าคือการปฏิสัมพันธ์มันก็มีบ้างนะครับไม่ใช่ว่ามันจะได้หมดเป็นร้อย มันก็ขึ้นอยู่กับเราไปทักเขามันขึ้นอยู่กับเขาจะทักมาหาเรามันแค่นั้นเองเขาเรียกว่ามีการปฏิสัมพันธ์แต่เวลาที่ได้เนี่ยนาทีที่ได้เขาต้องดูคลิปเราเท่านั้น นะครับ และช่องให้เรามันเขียวคือการมีส่วนร่วม เขาก็ต้องมาคอมเมนต์ที่ช่องเราเท่านั้น คือการไปคอมเมนต์ในช่องอื่น คือเขาได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราได้มีความปฏิสัมพันธ์ นะครับ เวลา AI ส่งหรือตรวจสอบเนี่ยนะครับ เขาจะรู้ว่าฉันก็ทำคลิปแบบคุณนะ คล้ายๆกันอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ในคลิปเรียวเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าอะไรยากมากมายนะ เพื่อนๆ สังเกตไหม ที่ตามกระแสเขาที่เขาโชว์รูปเต้นนู่นเต้นนี่เนี่ย เราทำอันนี้คือเขาสร้างรายได้ได้แล้วนะ อันนี้คือเขาพยายามคือกระตุ้นตัวเองเนี่ย เวลาเขาทำคลิปถูกต้องไหม คือการทำคลิปเรียวเนี่ยผมเลยบอกเลยว่า มันก็มีหลายวิธีหลายแนว ตลกนะครับ แนะนำบ้างนะครับ หรือ อะไรอ่ะ กินข้าวบ้าง อันนี้ในคลิปเรียว คลิปเรียวมันจะเป็นคลิปแบบคลิปสั้น กระชับได้ใจความ แบบตลกเฮฮาเนี่ย คุณทำไปอย่างนี้ แล้วในช่องในคลิปยาวล่ะ ช่องคลิปยาวคุณก็ทำเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้คุณทำอะไรอ่ะ อันนี้แหละนะครับ แต่ในคลิปเรียวเนี่ยคือการเข้าถึงสังเกตว่าการเข้าถึงมันจะเยอะ แล้วก็ผู้ติดตามมันจะเยอะ นั่นแหละครับ คือเราอยากให้เราขยันลงเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละครับ แต่ถ้าคลิปที่มัน AI ดันเนี่ย ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน อันนี้เนี่ยคือ AI ดันแน่นอนในคลิปเรียว แต่พอถ้าพอลงไปปุ๊บเนี่ย เอ้าทำไมมันไม่ขึ้น ทำไมเพื่อนไม่มีประมาณนี้นะครับ อันนี้แหละครับเพื่อนๆลองไปดู และผมก็เลยบอกว่าการแชร์ก็เหมือนกัน การแชร์ในกลุ่มสมมุตินะครับ เราก็ไปเข้ากลุ่มในเรียวใช่ไหม ถ้าเข้ากลุ่มในเรียวก็จะมีแต่เพื่อนในเรียวนะดูด้วยกันนะครับ ผมก็เลยบอกว่าการแชร์นะ แชร์เยอะก็ไม่ได้แปลว่าผิดนะ แชร์ก็มีข้อกำหนดข้อจำกัดกฎเกณฑ์ของการแชร์อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปทำอะไรเยอะมากมายในโพสต์เราเนี่ยนะครับ อย่างเช่นคือแชร์ในกลุ่มเนี้ยนะครับ กลุ่มก็ไม่เกิน 3-4 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ กลุ่มสาธารณะนะ หมายถึงว่ากลุ่มคนอื่น แต่ถ้าได้กลุ่มส่วนตัวอย่างเงี้ย ยังไงคือน้อยสุดที่เขาจะเปิดโพสต์ให้เราเข้าไปในกลุ่มเขาถูกต้องไหม สมมติเราแชร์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 ไปปุ๊บเนี่ย คลิปนั้นโพสต์เรียวของเราเนี่ยมันจะโดนสแปม อันนี้เนี่ยที่บอกว่าไม่มีใครดูนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเราเนี่ยหรือโปรไฟล์เราเนี่ยแชร์กี่ครั้งก็ได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่ผิด เพราะเราก็กลุ่มเราตั้งเอง แต่ถ้ากลุ่มคนอื่นเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ชอบหรือเขาอยากกดสแปมเราเนี่ยก็เรียบร้อย อันนี้แหละคือไม่ได้แปลว่าผิด เขาไปขอเข้ากลุ่มคนอื่นอย่างเงี้ย กลุ่มสาธารณะแชร์ไปแชร์ไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีแต่ในกลุ่มที่เราดู แต่ถามว่ามันเติบโตไหม เติบโตได้ แต่มันช้า ฉะนั้นแล้วทำยังไงล่ะพี่นะครับ ก็ลงคลิปไปก็ตามกระแสเราเนี่ย ลงไปใส่แฮชแท็กหรือใส่ ใส่แฮชแท็กให้ถูกนะครับให้ทำคลิป นะครับ ก็หมั่นไปดูคลิปเพื่อนบ้างประมาณนี้ อันนี้คือผมแนะนำไปอย่างนี้นะครับ คือผม อยากให้เพื่อนคือตั้งใจอย่าไปท้อ ถ้าเราแบบมัวแต่ว่าฉันไม่มีเวลาหรอก แต่บางคนคือเขาตั้งใจทำในคลิปก็มี เพราะว่าเขาไม่มีแบบงานประจำแต่เขาคือทำคอนเทนต์เนี่ย ตื่นมาต้องทำ ตกเย็นมาเขาวางแผนแล้วว่าเราจะทำอะไร จริงๆนะครับ อันนี้แหละคือครีเอเตอร์ที่ผมบอกว่าในคลิปก่อนที่บอกว่าประสบความสำเร็จได้ยังไง จริงๆ ที่บอกว่า คือเขาประสบความสำเร็จเขาก็ ไม่มีอะไรที่แบบมาตั้งใจทำคลิปนะ เพราะว่ามันใช้เวลานาน บางคนจะประสบความสำเร็จมาเป็นปี ถูกต้องไหม บางคนก็หลายเดือน นี่แหละครับ บางคนต้องลาออกจากงาน ไม่ใช่ว่าลาออกจากงานปุ๊บมาทำคลิปเลยนะ กว่าเราจะสร้างตัวตนเป็น1เดือน กว่าเราจะทำคลิปให้มีคนดูเป็นเดือน2เดือนเนี่ยมีรายได้ โอ้ กว่าจะได้รับเป็นเดือน สรุปแล้วคือรวมกันเป็นเดือนเป็นเดือน 4-5 เดือนนะเพื่อนๆ เอาจริงๆเลยนะ แต่ที่บางเดือนก็ เรายังได้สร้างตัวตนไม่ได้ คือลงคลิปไปแล้วก็ไม่มีใครดูอีก บางอย่างมันตอบได้ บางอย่างก็ตอบโจทย์ไม่ได้ นี่แหละครับ บางอย่างมันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเวลาและโอกาสจริงๆ นะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาไปเรื่อยๆเยอะๆเนี่ย นะครับ เราก็จะไม่รู้จุดตรงไหนที่เราผิด จุดตรงไหนที่เราถูก ใช่ไหมเพื่อนๆ นั่นแหละครับ เพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ